أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนิกะซีรนะครับพี่น้องครับในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในอายะที่บอกว่าอินนัลลซีนะอามานูวัลลซีนะฮาดูนะครับอัลลอฮ์พูดถึงอะไรกลุ่มชนที่ศรัทธานะครับในในคนในยุคก่อนๆนี้นะครับในยุคก่อนๆนี้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยในยุคนั้นในเวลานั้นตราบใดที่ชะรีอะห์ในยุคของเขาเนี่ยเป็นไปตามนบีที่มาในยุคของเขาเหมือนกันนะครับคนที่อีมานต่อนบีมูซาในยุคของนบีมูซาปฏิบัติตามสุนนะห์ของนบีมูซานะครับก็ถือว่าพวกเขานั้นถูกต้องนะครับเป็นคนที่อีมานต่ออัลลอฮ์นะครับจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่เมื่อนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับถูกส่งมาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาอะไรมาปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีอีซาแทนนบีมูซาด้วยถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็ถือว่าเขานั้นได้รับกับความวิบัตินะครับเขาจะประสบปัญหาเขาจะเจอความวิบัตินะครับเช่นเดียวกันนะครับคนที่อีมานต่อท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับที่คนทั่วๆไปเรียกว่านาซอรอนะครับเมื่อมาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนะครับเขายังคงไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนมาอะไรมาอีมานไม่อีมานต่อท่านนบีมุฮัมมัดเขายังอีมานเพียงแต่นบีอีซาเหมือนเดิมนะยังปฏิบัติตามคัมภีร์อินญีลเหมือนเดิมเนี่ยก็ถือว่าเขานั้นได้รับความวิบัติเหมือนกันนะครับเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ส่งท่านนบีท่านใหม่มาแล้วนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้เป็นอะไรเป็นนบีท่านสุดท้ายเป็นคอตะมันนบียีนนะครับเป็นนบีท่านสุดท้ายที่หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับชะรีอะห์นี้จะไม่มีอะไรมาแทนที่อีกแล้วนะครับนับตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับจนกว่า จนกว่าว่าอะไรจนกว่าจะถึงวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เปลี่ยนมาปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะถือว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ ได้รับกับความวิบัติ นะครับเหมือนกันนะอ้าวเรามาดูนะครับตัวอายะห์นะครับที่ ที่อะไรที่ที่ที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรนะครับกำลังพูดถึงอยู่นะครับ บอกว่าอะไร นะครับมีรายงานจากท่านอิบนุอับบาสว่าอินนัลลซีนะอามานุวัลลซีนะฮาดูวันนะซอรอวัสซอบิอีนะมันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรวัลยามิลอาคิรเขาบอกว่าอายะนี้นั้นอัลลอฮ์นั้นทรงประทานลงมา ฟานซะลัลลอฮุบะดะซาลิกะวะมัยยับตะกิกอยรอลอิสลามิดีนัน ฟะลายุกบะละมินฮุ วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนนะครับหลังจากอายะนี้ลงมาอัลลอฮ์ก็ทรงประทานลงมาอีกอายะหนึ่งบอกว่าใครที่วะมัยยับตะกิกอยรอลอิสลามิดีนันใครที่ยึดเอาอื่นจากอันอิสลามมาเป็นศาสนา นะตรงนี้นะนะครับ ถ้าใครที่ เรียนภาษาอาหรับมาเนี่ยพี่น้องจะสังเกตว่าอัลลอฮ์ไม่เรียก ไม่บอกว่ายึดศาสนาอื่นศาสนาใดมาเป็นศาสนานอกจากอิสลามอัลลอฮ์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่อัลลอฮ์บอกว่าว่าไม่ยาบตากิกอยรอลอิสลามใครที่ปรารถนาอื่นจากอัลอิสลาม แสดงว่ามันรวมหมด ไม่ว่าจะเป็นลัทธิ นะพวกประชาธิปไตย สุดขั้ว นะข้างประชาธิปไตยพวกที่ข้างลัทธิ สังคมนิยม พวกที่ข้างลัทธิ ขงจือลัทธิอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไม่เป็นศาสนาลัทธิที่ไม่เอาศาสนาอะไรเลยบอกว่าฉันไม่เชื่อพระเจ้า นะอีกกลุ่มนึงบอกว่าฉันไม่เชื่ออะไรเลย นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกรวมว่าอะไรไมยับตะกิกอยรอลอิสลามิดีนันก็คืออะไรคนที่ยึดอย่างอื่นที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยมาเป็นศาสนานะฟาไลยุกบาลามินไม่มีทางที่จะถูกรับจากพวกเขาแปลว่าอัลลอฮ์จะไม่ยอมรับไม่มีทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะยอมรับ ลัทธิ การปฏิบัติใดๆที่อะไรที่มันไม่ใช่อิสลามเด็ดขาด นะครับ ฟะลายุกบาลมินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีน แล้วก็พวกชนเหล่านี้แหละนะครับพวกเขาเนี่ยในวันอาคิเราะห์ นะครับเมื่อวันอาคิเราะห์มาถึงพวกเขาจะเป็นผู้ที่ขาดทุนพี่น้องครับคำว่าขาดทุนเนี่ย นะไอเราคิดว่าเราลงทุน นะครับทำธุรกิจทำการค้านะเสร็จแล้วก็มันไม่เป็นไปตามเป้าก็ขาดทุนมันไม่ใช่ขาดทุนแค่นั้นพี่น้องมันไม่ใช่ขาดทุนแค่ว่าเราไม่ได้กำไร นะ ทุนหายกำไรหดแล้วก็ เดี๋ยวก็หาใหม่ได้เหมือนอยู่ในดุนยานี้ไม่ใช่นะครับถ้าขาดทุนในวันอาคีเราะห์เนี่ยนะครับขาดทุนเรื่องอะไรถ้าคนดีๆเขาจะได้อยู่นะอยู่อย่างสุขสุขสบายในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺจะตอบตอบแทนให้เขาเนี่ยชนิดที่ว่าอะไรอัลลอฮฺบอกว่าอะไรตาไม่เคยเห็น หูไม่เคยได้ยิน สมองเนี่ยคิดไม่เคยได้หรอกว่ามันจะดียังไงมันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับมันจะสุขสบายขนาดไหนเนี่ยสมองมนุษย์ณวันนี้คิดไม่ออกหรอก นะครับแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงตะเตรียมแล้วก็สัญญาไว้ให้ในขณะเดียวกันถ้าคนที่อะไรไม่เชื่อ ไม่อีมานต่ออิสลามพวกเขาจะขาดทุนนะครับเพราะว่าอะไรไอ้ของที่ดีๆที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้เนี่ยไม่ได้อันนี้อันนึงละ นะเหมือนกับทำการค้าแล้วหวังว่าจะได้กำไรแหละสุดท้ายมันไม่ได้มันขาดทุนเท่านั้นยังไม่พอสิเขาก็จะต้องอะไรไปเจอกับการลงโทษไอ้คิดไว้ว่าไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยทำดีเขาจะคิดว่าทำอะไรของเขาก็นั่นแหละแล้วแต่ลัทธิแล้วแต่ความเชื่อของเขาที่เขาทำทำกันอยู่นี่แหละบางลัทธิบางความเชื่อเขาเผานู่นเผานี่ส่งไปให้คนตายกัน บางกลุ่มก็อะไรบนบานไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคิดว่ามันจะให้คุณให้โทษได้ไหว้หมดอะนะกลัวก็ไหว้นะครับหวังก็ไหว้นะก็แปลว่าอะไรหวังว่าจะได้นั่นจะได้นี่อ่ะรู้ว่าไอ้ตรงนี้ทำนั่นทำนี่แล้วน่าจะได้คิดว่ามันจะได้ นะครับเขาก็ทำเสร็จแล้วไอ้ที่ทำไปน่ะมันคือการเหนื่อยเปล่า ไม่ได้รับการตอบแทนใดๆพอถึงวันนั้นแล้วมัน ไม่มีผู้ใดจะมาตอบแทนความดี ได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือทำเพื่ออัลลอฮ์ด้วย แล้วก็ทำเพื่อสิ่งอื่นด้วย นะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นอะไรให้มันมีส่วนร่วม นะหรือเขาเรียกว่าเป็นภาคีกับอัลลอฮ์ คืออัลลอฮ์ด้วย นี่ก็ด้วยนะนะอันนี้ละหมาดให้อัลลอฮ์ด้วยนะแล้วก็ละหมาดให้ ให้ให้เจ้าปลอมๆ อีกสักอันสองอันด้วยอย่างนี้ก็อะไรถือว่าใช้ไม่ได้เพราะอิสลามบอกว่าอะไรบอกว่า อัลลอฮ์นะครับพระเจ้าผู้ทรง เหมาะสมนะครับพระเจ้าผู้ทรงมีกรรมสิทธิ์ในการเคารพภักดีของบ่าวเนี่ยคือมีอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ทำตามนะเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาก็คิดว่าเขาเนี่ยทำดีมาโอ้โหตั้งแต่เกิดยันตายสมมุติว่าถ้าตายตอนอายุเยอะหน่อยนะเจ็ดสิบแปดสิบทำความดีมาเท่าไหร่เอาหกสิบปีเจ็ดสิบปีคิดว่าจะได้ผลผลบุญที่ตัวเองทำนะพอถึงวันอาคิเราะห์แล้วไอ้ที่เหนื่อยมาไอ้ที่ทุ่มเทที่ลงทุนไปทั้งแรงกายแรงทรัพย์อะไรไม่ได้อะไรเลย นั่นแหละก็คืออะไรคือคำว่าขาดทุนที่อัลเลาะห์บอกกับพวกเราไว้ นะครับฟาอุละฟาฮุวะ วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนนะครับเสร็จแล้วท่านอิบนุกะซีรก็บอกว่าฟะอินฮาซัลลซีกอละฮูอิบนุอับบาสอิคบานุอันอันนะฮูลายุกบะลุมินอะฮัดมินอะฮัดินตอรีกอมินอะฮัดิตอรีกอตินวะลาอามัลินบอกว่าอัลลอฮ์นี่จะทรงไม่รับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแนวทางหนึ่งในแนวแนวทางใดการงานหนึ่งการงานใด อิลลามากานะมุวาฟิกอลิชะรีอะติมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกเว้นว่ามันจะต้องสอดคล้องตรงกับ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้นำมาสอนนำมาบอกพี่น้องเรื่องนี้อันตรายนะ นะครับ วันนี้ถามว่าไอ้ที่เราทำทำกันอยู่เนี่ย อิบาดะห์ต่างๆที่เราบอกว่าทำแล้วจะได้บุญทำแล้วจะได้บุญเนี่ยพี่น้องนะครับมันต้องตรงกับที่นบีบอกด้วยนะ มันต้องตรงกับที่นบีทำด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาชื่อเหมือนกัน แต่ทำไม่เหมือนกันไอ้อย่างนั้นก็ยังไม่ได้ นะครับมันต้องสอดคล้องแล้วมันก็ต้องตรงกัน นะครับบะดะหลังจากที่นบีนะหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงส่งท่านนบีมา ส่วนนะครับฟะอัมฟะอัมมากอบลาซาลิกะฟะกุลุมันิตตะบะรอซูลฟีซามานีฟะฮุอะลาฮุดา วะซาบีลิวะซาบีลินวะนาจาตินเพราะฉะนั้นอายะที่เราอินนัลลซีนะอามานูวัลลซีนะฮาดูเนี่ยพูดถึงอะไรพูดถึงบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้ที่เคยเป็นอะไรเป็นยะฮูดมาก่อน นะครับวันนะซอรอแล้วก็เป็นอะไรเป็นชาวเป็นชาวคริสเตียนมาก่อน วัดซอบีอีนซอบีอีนนี่เขาบอกว่าเป็นอาห์ลุลกิตาบกลุ่มหนึ่งไม่ใช่นาซอรอไม่ใช่ยะฮูดไม่ใช่มายูสนะครับแต่เป็นคนที่อะไรเคยทำความดีมาก่อนถ้ามันตรงกับอะไรรอซูลในยุคของเขา นะครับถ้ามันตรงกับการปฏิบัติของรอซูลในยุคนั้นๆฟะฮุวะอะลาฮุดา ก็ถือว่าพวกชนเหล่านั้นอยู่บนหนทางที่ถูกต้องอยู่บนทางนำ วะซาบีลินวะนาจาติแล้วก็ได้รับความปลอดภัย นะครับฟัลยาฮูดูอัตบะมูซาเพราะฉะนั้นท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็อธิบายต่อยาฮูดในที่นี้หมายถึงไงผู้ที่ปฏิบัติตามนบีมูซา นะครับอะลัยฮิสสลามอะลาซีกานูยะตะฮากะมูนะอิลัตเตารอติฟีซะมานิฮิม ซึ่งพวกเขานั้นได้ใช้คัมภีร์เตารอตในการตัดสินปัญหาต่างๆของพวกเขาในยุคของพวกเขาย้ำนะครับว่าในยุคของพวกเขาด้วย ไม่ใช่ว่ามาในยุคนบีมุฮัมมัดนี่แล้วก็ยังไปใช้เตารอตอยู่อย่างนั้นไม่รอด คนที่จะรอดก็คืออะไรคนที่อีหม่านต่อนบีมูซาแล้วก็ใช้คัมภีร์เตารอตในการตัดสินในยุคของนบีมูซา นะครับก่อนที่นบีอีซาจะถูกส่งลงมานะครับวัลยะฮูดุ นะครับ มินัลฮาวาดะวะฮุวัลมะวัดดะคำว่ายะฮูดเนี่ยแปลว่าความรัก นะครับ อวิตตะฮาวุดหรือก็แปลว่าอะไรการเตาบะห์การกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับพี่น้องครับเวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.